เหมือนเราเพ่งจอ
ปู นา โตใหญ่ๆ
เยอะมากเลย
กำมักใหญ่
ครับ
กำมักใหญ่ ปูนา โตใหญ่ๆกำบักใหญ่
ก็
ทิดโย เอา
ไม่มีอะไรนะครับ
มาขา
ผมก็ขอขอบคุณนะครับ
ย
สำหรับทุกกำลังใจนะครับ
ปูนาเว้ยเฮ้ย วันนี้ทิดโยมีปูนาเว้ยเฮ้
แล้วก็กดไลค์กดแชร์ โยขอพี่น้องผู้ติดตาม
ย
FC ครับ
ปู นา
ผมขอขอบพระคุณมากเลยนะครับ
โตบักใหญ่
ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับพี่น้อง
ทิดโย เที่ยวส่องจับ
กดแชร์ผมก็ขอขอบคุณนะครับ
มาแต่หัวแท่นา
ครับ ช่วยกดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดี
อีตอนน้ำลด
มาเลยครับพี่น้อง
ขึ้นขึ้น ลง
มาก
ลง
มาไว
น้ำ ขึ้นขึ้นลงลงทิด